ความเป็นมาของพระแก้วมรกตและหลวงพระบาง จากหนังสือรำลึกวันวาน เล่าโดยหลวงตาทองคำจารุวัณโณ เรื่องนี้อัตถุปฏิเหตุเกิดขึ้นเมื่อครั้งท่านพระอาจารย์มั่นพักอยู่ที่วัดป่าบ้านหนองผือ ขณะที่พระอุปัชฌาย์อุ่น หรือพระครูบริบาลสังฆกิจ อุ่น อุตตโม วัดอุดมรัตนาราม อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร ได้ไปนมัสการฟังเทศน์ และได้นำรูปพระแก้วมรกตขนาด ยี่สิบ นิ้ว เป็นภาพพิมพ์ใส่กรอบไปถวายท่านพระอาจารย์ แต่ดูท่านจะลืมทำความสะอาด เพราะมีฝุ่นจับอยู่ ท่านพระอาจารย์ก็น้อมรับด้วยความเคารพ หลังจากท่านอุปัชฌาย์อุ่นลาลงกุฏิไปแล้ว ท่านพระอาจารย์ได้ทำความสะอาดโดยนำผ้าส่งน้ำของท่านมาเช็ดถู ผู้เล่าเอาผ้าเช็ดพื้นเข้าไปช่วยทำความสะอาดด้วย เพราะเห็นว่าผ้ายังสะอาดอยู่ ท่านหันมาเห็นเข้า พูดว่า อะไรกัน นั่นรูปพระพุทธเจ้าแท้ๆ ยังเอาผ้าเช็ดพื้นมาถูกได้ ผู้เล่าสะดุ้งไปทั้งตัว เพราะความโง่เขลา ปัญญาอ่อน ท่านก็เลยทำความสะอาดเอง เสร็จแล้วก็มีเพื่อนภิกษุทยอยกันขึ้นไป รวมทั้งท่านอาจารย์วิริยังด้วย ท่านเลยเทศน์ถึงความมหัศจรรย์ของพระแก้วมรกต ท่านว่า พระแก้วมรกตประดิษฐานอยู่ในประเทศใด ประเทศนั้นจะไม่ว่างจากพระอริยบุคคล พระอริยบุคคลมีในประเทศใด ประเทศนั้นจะไม่ฉิบหายด้วยภัยแห่งสงคราม ท่านพระอาจารย์มั่นเล่าว่า พระแก้วมรกตหล่อที่ลังกาทวีป ผู้เป็นประธานหล่อคือพระจุลนาคเถระ เป็นชาวลังกา หล่อเมื่อศาสนาล่วงมาได้ สามร้อยปี ส่วนแก้วนั้นท่านเล่าเป็นเชิงปาฏิหาริย์ พอเริ่มจะหล่อไม่ได้ตั้งใจจะเอาแก้วมรกต เพราะเป็นของหายาก บอกบุญตามแต่ศรัทธา จะเป็นแก้วอะไรก็ได้ ร้อนถึงพระอินทร์อยู่บนสวรรค์ มาอาสาเป็นช่างหล่อ และพระองค์มีแก้วอยู่ดวงหนึ่ง ขออนุโมทนาเป็นกุศลด้วย พระอินทร์ไม่ได้เป็นช่าง แต่ช่างคือเทพบุตร ชื่อพระวิษณุกรรม ส่วนแก้วก็ไม่ใช่ของพระอินทร์ แต่เป็นแก้วอยู่ในถ้ำจิตรกูฏหรืออินทสารนี้ล่ะ ผู้เล่าไม่มั่นใจ ท่านพระอาจารย์เล่าว่า เป็นแก้วหน่อเนื้อพุทธางกูร ประจำภัทรกัป เหลืออยู่สองลูก มียักษ์รักษา พระอินทร์ไปขอแก้วดวงใหญ่ ซึ่งสุกใสกว่าจากยักษ์ตนนั้น แต่ยักษ์ไม่ให้ บอกว่าไม่ใช่ของเจ้า จึงให้แก้วดวงเล็กมา คือแก้วประจำหน่อเนื้อพุทธางกูร องค์ปัจจุบัน พระอินทร์นำมาทำการหล่อเป็นผลสำเร็จ แต่ยังมีแก้วเหลือค้างอยู่ ที่เรียกว่าแก้วก้นเตา เผาอย่างไรก็ไม่ละลาย พระจุลนาคเถระจึงอธิษฐานบรรจุไว้ใต้ฐาน ปรากฏเป็นกระปุกกระปะไม่เรียบ หล่อเสร็จมีการสมโภช ท่านจุลนาคเถระได้อธิษฐานอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาประดิษฐานห้าแห่ง คือระหว่างพระโขนงหนึ่งแห่ง พระอังสาทั้งสอง สองแห่ง พระเมาลีหนึ่งแห่ง และพระนาภีหนึ่งแห่ง ท่านว่าอย่างนี้ การเสด็จไปสู่สถานที่ต่างๆ ของพระแก้วมรกตนั้น มีปัจจัยสามอย่างคือ เพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนา เกิดกลียุคในประเทศนั้น และด้วยความรัก ท่านพระอาจารย์เล่าต่อว่า ได้มีการอัญเชิญจากลังกา สู่นครศรีธรรมราช โดยทางเรือ เพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนา นำโดยเถรเจ้าป่า วงเล็บ คำว่า เถรเจ้าป่า หมายความถึงพระกรรมฐานที่ชอบออกปฏิบัติภาวนาอยู่ตามป่าเขา อยู่นครศรีธรรมราชก็ไม่ได้กำหนดว่านานเท่าไร ต่อจากนั้นจึงอัญเชิญไปสู่นครวัด นครธม ประเทศเขมร เพื่อเผยแผ่พระศาสนา นำโดยเถรเจ้าป่าอีกนั่นแหละ จากนครวัดนครธม สู่กรุงจันทบุรีศรีสัตนาคณหุต หรือประเทศลาว ปัจจุบันคือเวียงจันทร์ สาเหตุเกิดกลียุคแย่งราชสมบัติ เถรเจ้าป่าท่านเห็นว่าพระแก้วจะไม่ปลอดภัย จึงได้เอาผ้าห่อแล้วบรรจุลงในบาตร วงเล็บคงจะเป็นบาตรขนาดใหญ่ เพื่ออำพรางผู้ทุศีลไม่ให้แย่งชิงไป เถรเจ้าป่าองค์นั้นไปอยู่ที่เวียงจันทร์ ก็ไม่มีกำหนดปีเหมือนกัน จากนครเวียงจันทร์ก็ได้เสด็จสู่นครลำปางและนครเชียงใหม่ ด้วยสาเหตุแห่งความรัก เนื่องจากเจ้าผู้ครองเวียงจันทร์ได้บุตรเขยเป็นชาวเชียงใหม่ หลังจากแต่งงานจะนำบุตรีสู่เชียงใหม่ บิดาให้พรบุตรีว่าอยากได้อะไรก็จะให้ บุตรีจึงขอพระแก้วมรกตไปด้วย ด้วยความรักของบิดาก็จำยอมยกให้ พอไปถึงลำปาง ช้างที่นั่งไปไม่ยอมไปเอาดื้อๆ จะขับไสอย่างไร ช้างก็ไม่ไป ตกลงกันว่า องค์พระแก้วมีพระประสงค์จะประทับที่ลำปางแน่ พระแก้วก็เลยประดิษฐานที่ลำปางก่อน นานพอสมควร จึงได้อัญเชิญไปประดิษฐานที่วัดเจดีย์หลวง จังหวัดเชียงใหม่ ท่านก็ไม่ได้บอกว่ากี่ปี ต่อมาบุตรเขยก็เสียชีวิตลง บุตรีเจ้าผู้ครองนครก็กลับสู่เวียงจันทร์ และนำพระแก้วมรกตกลับมาด้วย จึงประดิษฐานอยู่ที่เวียงจันทร์อีกเป็นครั้งที่สอง ท่านพระอาจารย์มั่นเล่าว่า ไทยคือลาว ลาวคือไทย เป็นชาติเดียวกัน ตั้งแต่ครั้งอยู่ราชคฤห์ แต่หนีตายมาคนละสาย มาบรรจบกันที่แม่น้ำใหญ่ๆสี่สายคือ แม่น้ำโขง เจ้าพระยา สาละวิน และแม่น้ำตาปี ต่อมาเหตุการณ์บ้านเมืองในลาวเปลี่ยนแปลงไป เกิดกลียุค ราชวงศ์และราชบุตรเป็นศัตรูกัน ราชบุตรมักถูกรังแกใส่ความ ทนไม่ไหว จึงอพยพครอบครัวข้ามโขงมาอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ปัจจุบันคือจังหวัดหนองบัวลำพู ราษฎรก็ทยอยติดตามมา โดยมีพระตา น้องชายราชบุตร และพระวอ ลูกชายราชบุตรเป็นหัวหน้า ราชวงศ์ยังยกกองทัพตามมารังแกข่มเหงอีก ฝ่ายพระตาและพระวอ ก็ได้ถอยร่นลงมาสู่แดนมดแดง คืออุบลราชธานีในปัจจุบัน อย่างทุลักทุเล บังเอิญกองทัพทางเวียงจันทร์เสบียงขาดแคลนลง จึงต้องยกทัพกลับ หลังจากนั้นก็ได้ยกทัพเข้ามาตีอีกเป็นครั้งที่สอง ชาวดอนมดแดงได้ต่อสู้ถวายหัวเต็มกำลังความสามารถ พระตาสวรรคตในสนามรบอย่างสมพระเกียรติ พระวอเห็นท่าไม่ได้การ ได้ให้ม้าเร็วนำสาร ขอกำลังจากบางกอกไปช่วย สมัยนั้นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เป็นพระมหากษัตริย์ จึงส่งกองทัพม้า เป็นทัพหน้าเดินทางไปก่อน กองทัพหลวงนำโดยสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก เป็นแม่ทัพยกตามไป ชาวดอนมดแดงก็มีกำลังใจ สู้ถวายหัว พอกองทัพหลวงยกมาถึง กองทัพทางเวียงจันทร์จึงแตกพ่ายยกกลับไป ทั้งทัพม้าศึกและทัพหลวงแห่งบางกอก พร้อมกองอาสาสมัครแห่งดอนมดแดง ก็ติดตามไล่ตีไม่ลดละ จนถึงฝั่งโขง และข้ามโขง เข้ายึดนครเวียงจันทน์ไว้ได้ทั้งหมด หลังจากชนะศึกแล้ว ชาวลาวได้ยินยอมพร้อมใจ มอบพระแก้วมรกตและพระบางให้มาประดิษฐานที่กรุงเทพ นี่คือสาเหตุที่พระแก้วมรกตมาประดิษฐานในประเทศไทย ปีนั้นบางกอกเกิดฝนแล้ง โหรหลวงทำนายว่า เพราะพระแก้วและพระบางมาอยู่รวมกันเป็นเหตุ สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกจึงส่งสารแจ้งไปยังเจ้ามหาชีวิตลาว พระองค์ยินดีรับคืน แต่ให้ส่งไปนครหลวงคือ กรุงศรีสัตนาคณหุต ไทยได้ทำการสักการะ จัดส่งอย่างสมพระเกียรติ ท่านพระอาจารย์มั่นเล่าอย่างนี้ ตั้งแต่วันพระบางไปถึงกรุงศรีสัตนาคณหุต ก็เปลี่ยนชื่อเป็นเมืองหลวงพระบางมาจนบัดนี้ ท่านยังเล่าต่อไปว่า เดิมไม่ได้เรียกเมืองหลวงพระบาง เรียกหลวงพระบ้าง เพราะว่าทองที่หล่อนั้นเป็นทองหลายชนิด ผู้มีศรัทธาไปร่วมพิธีเททองหล่อนั้น มีทั้งสร้อยทองคำ ตุ้มหูทองคำ กำไลทองคำ เงิน ทองแดง นาค ทองสำริด เอาออกมาใส่ลงในเบ้าหล่อ โดยทุกคนก็กล่าวว่า ฉันบ้าง ข้าบ้าง กูบ้าง ข้าน้อยบ้าง เมื่อเป็นพระออกมา ก็คงจะมีชื่ออย่างอื่น ชื่ออะไรท่านมิได้กล่าว กล่าวแต่คนนั้นก็ว่าพระบ้าง คนนี้ก็ว่าพระบ้าง ลักษณะชายจีวรบาง แผ่ออกทั้งสองข้าง เป็นแผ่นบางๆ คนภายหลังมาเห็น เลยกลายจากบ้าง มาเป็นบาง จากพระบ้าง มาเป็นพระบางไป หลังจากสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ได้เสด็จเสวยราชเป็นรัชกาลที่หนึ่งแล้ว ได้ยกฐานะบ้านดอนมดแดงขึ้นเป็นเมือง ให้ชื่อว่า เมืองอุบลราชธานี ตั้งพระวอ เป็นพระวรวงศาธิราช ครองเมืองอุบล พระวรวงศาธิราช สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พ้นภัยพิบัติมาได้ จึงได้ประกาศเป็นทางการว่า แผ่นดินฝั่งขวาแม่น้ำโขงทั้งหมดขอขึ้นตรงต่อบางกอก ไม่ขึ้นตรงต่อเวียงจันทน์ ตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงปัจจุบัน ปรากฏอยู่ในแผนที่ประเทศไทยโดยสมบูรณ์